กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เขารับชมช่องน้องคำเด้อปะลุงเด้อพบพอกันคือเก่ากับตอนยามเช้าเนาะเมื่อนี้ก็พอไอ้คิวเพิ่นสิปลูกสวนกล้วยปลูกต้นกล้วยไว้ให้ปลาเนาะไว้เป็นห่มให้ปลาปะลุง ปะลุงค่ะสิพาปะลุงไปเบิ่งปลา มากับไอคิวพร้อม สบายดีปะลุง พาไอคิวมาเบิ่งปลายามเช้าๆ มาคิวเนาะ เบิ่งไปยามเช้า กัดแขวดังเถอะลูก ฮะ กัดแขวแห้งเถอะคิว น้ำคือเคียวไว้เถอะเนาะน้ำเคียวไว้เลยเฮ้ย จะแสดงแบกนำกล้วยมาปลูก มาหน้าให้ขอสิปลูกไงมามาจะเอาลูกมา อันนี้ มาสิปลูก คือโคตรตื่นแท้
บ่ละการขุดลึก
คือบ่คุดเลิกแต่เท้า เปลี่ยนกันเอาลูกพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เพิ่นเห็นนักปานใด อุ้มลูกก็นักแล้วเนาะ
เอา เอาปลูกกล้วยให้บ่าวกลัว
แม่นบ่เอ้ย ปลูกกล้วยเบากว่าบ่คิวคิวนักปานนั้นบ่ลูก
เอาไปได้อุ้มอุ้ม นี่อุ้มมาเรื่อยๆน่ว้งใส่
ลูกเอ ย ฮะ
น่วงใส่อุ้มเพิงเลย
บ่เอานั่งลงพี่มานั่งทั้งพี่ เอาลูกในเมืองป้าพี่ซะเฮ้ย ค่อยปลูก
พูดมาได้ผม
พี่น้องเขาก็สิมาปลูกกล้วยกันพี่น้องเอ้ย ปลูกกล้วยตอนนี้ใช้ไว้ปุ่นนะ
นี่ แต่ละเครื่องคุ วัฒนะ
บ่ได้เอาปุ่นมาใส่อันนี้นะเฮ้ย มันอยากตื่นไปมั้งอีตา โอ้ย
อย่าบ้านใดดอกหาคุณขวดดินมาทมลาย เอาหมดนะ
บ่ แบบ
โอ้น้อยเดียวนึงกะ เอาใหม่ก็ น้อยเดียวมีอย่างเดียวนะ ให้ขี้ดินลงใส่อยู่อย่าใส่ขี้ดิน ต้องใส่มันน้อยปูนมันน้อยใส่ลงขวดลง
มันตื่นเนาะ
มันบ่เข้มดอกนี่ น้อยเดียวนะ
มันสิใหญ่บ่เฮ้ยจะคือบ่เอาเป็นใบแล้ว
บ่ มันบ่ติดเป็นใบมันแห้ง พูดดินลงแห้งก็ดอก ก็ฮักนะฮะ พี่เนื่องมาทางในพี่
นี่
สอดข้างในไหมพี่
อะไรวะ
โอ้ยก็อยากเนื่องลง
ปลูกกล้วยพี่น้องเอ้ย ไอ้สิเป็นอะไรเลย ปลูกปลาเห็ดสลอน เห็ดแหม่นอยู่เฮ้ย
เนียนลูก พุดน้ำก่อน เพราะจะมีอะไรพุดน้ำนะมันจะน้ำจะบลู
เอามาในนี้ โอ้ยปลา โอ้โห ดูข่อยมันถือว่าข่อยจะเอาอาหาร
ตื่นปวดมันคุดเนี่ย แล้ว
พอเลยนะ ก็สิปลูกอีกกุ๊กที่สองปลาลุง ไปหยัดจะคือเก่านะ
โอ้ยลุงไปสั่งนี่ดอก
มาทกมันน่าจะคือเอามาได้
นะ ถ้าน้ำที่เรื่องปวดมันถ้าน้ำที่ก่อน
กระถามใช่ปะ
อย่าน้ำมันซึมลงบอดเหงามันเปียกไปแค่ปิดไว้ เจอลายลง
พอป่ะ พอแล้วเนาะ ปลูกเห็ดกล้วยพี่น้องเอ้ยปลูกเห็ดเป็นพามกุ้พามป่า จะสิเป็นพามยังไง ฝนตกมาปลาไปเบิดแล้ว ยันปลาไปเบิดอยู่ อยู่แนวใดนะมันอยู่บ่อนเก่ามันสิบ่ไปติ เนาะปลาก็อยากเอาไปกู พอแล้ว พอแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ ปลูกแล้วแล้วปลาลุงบัดนี้ เฮาก็สิมาเกลือปลาก่อนเนาะบัดนี้
ผักตบกำลังงามเลยกำลังสิงาม ตอนมาดำๆ มีโฮม
กำลังเคี้ยวนะผักตบ
คิวห้องโอ้
บ่แม่นผักเจาะออกบ่นี่นะ
ตบ
ผักตบคือสิแนวนี้
มันน้อยบ่ใหญ่
บ่
บ่งามงามเน้น
คิวกับพ่อกับแม่บ่ คิวกับพ่อกับจักแม่นหยังอาโลปลาลุงเอ้ย ทุกข์ยากลำบากคิดอะไรแหละ มาก็ไปหาหมออีก
สบายดีพี่น้อง มันเกลือป่า
เห็นบ่ลูกเห็นบ่ นี่
อันลายนี่กูอ่าง
เอาปลาอ่ะปลาดุกมันก็กินเก่งเหรอ
เบิดเลยดิ นี่ผู้
เห็นบ่ลูก
จ่ายไปไก่นึกว่า ฟังส่วนเออ
ให้คิวเบิ่ง เห็นบ่ลูกเห็นบ่ ตัวกำลังมาทางนั้น
ตัวบริกินบริกินวานถูตัว
ที่ใหญ่ไว้ไปจังเลยเนาะ รู้สึกว่าใหญ่กว่าเก่าปะลุง
พูด เขาก็ปล่อยได้3 มื้อ
<laughs> บ่ได้เอ้ยมันตัวใหญ่กว่าเก่าได้ มาตอนนั้นคือสีดำๆมาตอนนี้บัดนี้ออกสีขาวๆปลาน่ะ
มันอยู่ในอ่างดิ อ่างปูนมันดำมันน้ำใส
บ่ อ่ะให้บ่ซามื้อยังรู้สึกได้เลย
น้ำใสมันดำนะ
เอา
น้ำขุ่นน้ำขาว
ปลาดุกกินเก่งเนาะ ปลาดุกกินเก่งเพราะแม่นปลาดุกมันจะใหญ่ไว
ปูภูขาวมีฝา
มาบ่ฮอด มาบ่ฮอดจะบ่ถึง เก็บเงินกันพวกเราไปเก็บ อะไรพี่น้องทีนี้ก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไม่ได้เด้อปะลุงตีเตือนน้องคำได้เด้อสำบายดี ปลุกพี่เจ้าให้มาต่อ